สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก แชนแนลนะคะ เมนูของป้าเล็กวันนี้ก็จะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ เราจะทำกุ้งอบวุ้นเส้นแบบง่ายๆ แบบบ้านๆนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีกุ้งนะคะ กุ้งสดๆนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ วุ้นเส้นนะคะ หมูนะคะ หมูสามชั้นค่ะ หรือว่าใครจะใช้มันหมูก็ได้นะคะ แต่ป้าเล็กใช้หมูสามชั้นเพราะว่าเรากินได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีขิงนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ขึ้นช่ายค่ะ อันส่วนนี้จะเป็นใบขึ้นช่ายนะคะ ในส่วนของ น้ำปรุงรสนะคะ ก็จะมี ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ ขาดไม่ได้อีกอย่างคือน้ำมันงานะคะ เครื่องปรุงของเราใช้ง่ายๆนะคะ ใช้ตามที่เรามีนะคะ มีแค่ไหนใส่แค่นั้นนะคะ นิดนึงนะคะ น้ำนะคะ2แก้วนี้นะคะ เราก็มาปรุงน้ำแช่วุ้นเส้นก่อนนะคะ คืออยากจะบอกว่าไม่ต้องซีเรียสค่ะ เรื่อง เครื่องปรุงค่ะ ให้เราปรุงไปชิมไปนะคะ ไม่ต้องไปจำกัดจำกี่ว่าเราจะต้องใส่เท่าไหร่ แต่ว่า เอาตามรสชาติ ที่เราชอบนะคะ ซอสหอย1ช้อนนะคะ ซีอิ๊วขาว1ช้อน น้ำตาลทรายใส่ไป2ช้อนก่อนนะคะ เราจะปรุงพวกนี้ให้มันได้รสชาติก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเพิ่มน้ำมันงากับซีอิ๊วดำหวานนะคะ เมื่อกี้ใส่ไปอย่างละ1 1 1นะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย2ช้อนชานะคะ กับน้ำ2แก้วเนาะ ทีนี้เราก็จะมาชิมก่อนค่ะ น้ำตาลทรายละลายแล้ว มันยังจืดอยู่นะคะ ก็จะเพิ่มซีอิ๊วขาวเข้าไปเนาะ อีกสักช้อนหนึ่ง ปรุงให้มันเข้มข้นนิดนึงนะคะ เผื่อคนที่เขาไม่กินน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ โอเค สรุปว่า ซีอิ๊วขาว2ช้อน ซอสฝาเขียว2ช้อน แล้วก็ ซอสหอย2ช้อนนะคะ น้ำมันงาใส่3ช้อนนะคะ ซีอิ๊วดำหวานนี่ถ้าเราใส่เยอะสีเขาจะเข้มมากเลยนะคะ นี่ใส่ประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ คนจนส่วนผสมของเรานะคะ เข้ากันนะ เล็กจะเอานี้มา ผสมนิดนึงนะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็คนค่ะ แล้วก็แช่ลงไปเลยค่ะ ท่วมพอดีนะคะวุ้นเส้น1ห่อกับ น้ำ2แก้วพอดีกันเลยค่ะ วุ้นเส้นสดนะคะ1ห่อ ทีนี้เรามาลงมือทำกันเลยนะคะหมูสามชั้นของเรานะคะ หมูสามชั้นมันออกจากช่องฟิตมานะคะมันยังไม่ละลายหมด เราก็ต้อง ทำให้เขาละลายก่อนนะคะ หมูของเราละลายน้ำมันก็เริ่มออกมาแล้วนะคะเราก็ใส่ รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราตำไว้นะคะ ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่ตำไว้แล้วก็เอาไปผัดค่ะผัดจนหอมเลยนะคะ ขิงค่ะ ขิงให้ใช้ขิงแก่นะคะ เพราะว่าถ้าขิงอ่อนนะเขาจะไม่หอมเท่าขิงแก่นะ เราก็ผัดจนทุกอย่างของเราหอมแล้วนะคะ กุ้งให้ล้างทำความสะอาดให้ดีเลยนะคะ เสร็จแล้วก็วุ้นเส้นของเรานะคะ เอาลงไปเลยค่ะ ที่เราแช่น้ำซอสไว้นะคะ น้ำป้าเล็กจะไม่ใส่ไปหมดนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่า อบออกมาแล้วมันเป็นยังไง เพราะของเรามันเป็นวุ้นเส้นสดนะคะ เร่งไฟเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ น้ำแห้งแล้วนะคะ เราก็เอาใบขึ้นช่ายของเราใส่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้กุ้งอบวุ้นเส้น ไว้กินกับครอบครัวของเราแล้วนะคะ ทำง่ายไหมคะ กุ้งอบวุ้นเส้นของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ป้าเล็กด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องป้าเล็กแชนแนลนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ